เออ รถประมูล นั่น ผมมีสามร้อยโลประมูลอยู่ครับลุง อ่านี่ข้อแรกครับ
อืม
แล้วข้อสองก็ถ้าผมมี บ้านเวลสองมีโต๊ะคราฟแล้วก็ มีรั้วเมื่อไหร่ก็ ลุง เจ เค มาเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับ มากกว่าสามสิบห้าใบที่เล่นกันอยู่ตอนนี้
อืม สนใจข้อสองนะ เอาจริง
ครับ
ใช้ได้
ที่ที่คิดได้มีมีแค่นี้ครับ
บัตรประกันตายตัวได้ไหม
ใช้ได้
ไม่
ขอแบบมันๆได้ไหม
สามสิบห้าใบ
ขอมันๆได้ไหมรอบรอบหน้าขอมันๆได้ไหมไม่ไม่เอาแบบนี้นะ
มันมันมันได้อยู่แล้วครับ รอบนี้ผมอุ้มไม่ได้เลยครับลุง
เออ
เพราะว่าบ้านมันไม่มีรั้วอะไร
ได้
มันก็เล่นยากครับ
ขอสักห้าสิบใบร้อยใบนะรอบหน้า
แบบขอเป็นแบบมามาสะกิดขอขอสะกิดกันได้ไหมแบบพร้อมหรือเปล่าเดี๋ยวขอคำให้คำตอบทีหลังได้ไหมอะ
เออ
สะกิด
เออ
สะกิดเหรอ
หรือกูสะกิดไปก็ได้สัตว์
บอกบอกว่าเออมึงพร้อมอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าของของพอเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกครับ
เหี้ย
แต่ว่าเล่นเล่นแน่
อ่า เฮ้ยต้องทำสัญญาเนี่ยต้องทำสัญญาปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ไม่สัญญาใจก็ได้สัญญาใจก็ได้คงไม่ต้องสัญญาสัญญาอะไรขนาดนั้นมั้ง แต่ประเด็นกูเสียกล่องจูนมึงไปสามกล่องกูขอสามกล่องคืนแล้วสัญญาข้อสองได้ไหมอย่างเงี้ย แต่ไว้ก่อนนะไว้ก่อนแบบสักเดือนหน้าหรือว่ารอกาชามาหรือว่าอะไรก็ได้ ค่อยค่อยมาคืน
อืม
เพราะตอนนี้มันน่าจะราคาแพงเออขอคืนได้ไหมสามกล่องก็กูจูนมึงไปอ่ะไอ้สัส
สัญญาแบบสัญญาแบบตาม
กูไม่เอาเรื่องมึงด้วยเนี่ยที่มึงขโมยรถกูแต่กูลืมไปแล้วเนี่ย
ได้
อ๋อกล่องกล่องหนึ่งได้ไหมครับลุง
อะไรนะ
คืนตะกล่องหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะกูให้สองกล่อง
แน่
สองกล่อง
ๆตอนตอนนี้แก๊งคนในแก๊งผมก็กำลังหากล่องจูนจูนอยู่ครับที่
ไม่กูหมายถึงรอกาชามาหรือว่าเฮียอะไรก็ได้อีกกี่เดือนนะไอ้สัตว์
จูนไป
อีกเดือนสองเดือน
ให้ให้ราคามันตกไง
เออ กูบอกให้ราคาใช่ราคาตอนนี้มันแพงหมายถึงรอบหน้าไง ที่ราคามัน อันนี้กูใจดีสุดๆแล้วนะไอ้สัตว์
เป็นเป็นเงินสักห้าล้านแทนได้ไหมครับ
นั้นเงินสิบล้าน ถ้ากล่องจูนสองกล่อง
เอาเอาสองกล่องแล้วกันครับ
โอเค
สองกล่องได้ครับ ประมาณประมาณเดือนสองเดือนนะครับลุง
เออ
ได้
ใจดีแล้วนะ วันนี้อารมณ์ดี
โอเคครับ
มีคนขายกล่องจูน
เพราะว่า
เอ้า
เออว่ะ
แม่
แม่เป็นใจเหลือเกิน timing
ก่อนจะมีกล่องครับเหรอครับบัง
เขา
ยังไม่ได้จูนคืนเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวรอไอ้แจ็คมาก่อนก็ได้เผื่อไอ้แจ็คมาเสนออะไร
ได้ครับได้ครับ
ไอ้ยบางกูติดกล่องจูนมึงเท่าไหร่นะกูติดกล่องจูนใครบ้างวะเนี่ย
ผมผมกล่องหนึ่งครับลุง
ไอ้สมมานี่สมมานี่
แป๊บหนึ่งนะพี่
สมมานี่ มีอะไรบ้างนะ
พี่
มีอะไรบ้างไอ้ไอ้หวัง
เออของผมกล่องจูนกล่องหนึ่งครับ
กล่องจูนกล่องหนึ่งแล้วของใครอีกของบังเท่าไหร่
จอนกล่อง
จริง
ห้ากล่องครับ
เท่าไหร่นะ
ใช่เหรอไอ้หวัง
ห้
ห้ากล่องแล้วมีใครอีก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลุง
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ของยืม
ลุงลุงไม่ค่อยตกใจแล้วแต่พี่ตกตกใจอะ
แล้วมีใครอีกมีใครอีก
ของผมเขาลุงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ได้เชลีฟไม่ได้กี่กล่อง
กล่องเดียวครับ
กล่องหนึ่ง
เดี๋ยวผมรับแทนชาลีฟก็ได้ครับ
ก็รวมรวมกันเป็นเจ็ดกล่องสวมฝากด้วยแล้วกันนะ
ที่ลุงฝากไว้
ผมไม่เอาครับผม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 ให้ลุงเลยครับลุง
เออนี่ไง อ่านี่เอาไปให้เนี่ยเอาไปให้ไอ้นี่ก่อนเอาไปให้บังก่อนสามกล่องเลย
โอเคบัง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 ครับ
ใครไม่เอาผมเอานะครับ
เดี๋ยวสองแล้ว
ผมไม่เอาแล้วครับลุงผมผมผมไม่เอาแล้วลุงผมให้ลุงเลย
ไม่ได้ไม่ได้แบ่งกัน
ผมไม่เอาผมไม่เอาครับลุง
หวังมันให้ลุงตอนไหนวะ
มันให้ลุงด้วยเหรอ
ไอ้หวังมันให้ลุงที่ไหน
ใช่เหรอเชี่ยหวังมันต้องแหล่ไอ้สัตว์
ครับ
หวังสมชื่อ
ไอ้เหี้ยหวังไอ้สัตว์สมฝากคือกล่องจูนด้วย
หวังเก็บได้ตังค์ฟรีเหรอสามล้าน
เฮ้ยโทรหาแจ็คดิแจ็คมายัง
ลุงเดินประเทศอยู่ก็จะพอมีเงินใช้
พี่โทรหาให้ครับ ตอนตอนแรกเห็นล่าสุดอยู่ทีซี
ครับแก๊งให้หวังมันยังเอาอ่ะลุง
เออใครมีสี่ร้อยโลประมูลคันใหญ่บ้าง
มานี่เด้มานี่มานี่ทุกคนมานี่เด้ทุกคนมานี่เด้ทุกคนมานี่เด้
เช่าเท่าไหร่พี่
มานี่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 อ่ะกูให้พวกมึงช่วยตัดสินใจอ่ะว่าไงกับตรงนี้อยากได้แบบไหน
เล่นไปก็เปื่อยครับตอนหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงมึงอยากจบแบบไหนกับพวกมันกูถามพวกมึงเนี่ยเพราะว่าพวกมันก็ด่ามึงเยอะไม่ใช่หรอ
ใช่
อืม
ส่วนตัวผมก็โดนด่ามาเยอะเหมือนกันแต่ผมคิดว่าเอาไปเล่นรอบหน้าก็ได้เหมือนกันครับผม
อืม
ครับผมว่าแบบที่เสนอ
เก็บไว้ใส่รอบหน้านะครับ
อ่ะก็ลองคุยกันดูอ่ะลองลองคุยกันดูว่าจะเอาแบบไหน
แต่ แต่แต่พี่แจ็คกำลังมานะครับ
อ่าเข้าใจก็ลองคุยกันดูเนี่ยพวกมึงก็ลองคุยกันดูว่าว่ายังไง เพราะว่าพวกนั้นมันก็ด่ามึงเยอะเนี่ยแต่สุดท้ายแต่สุดท้ายจำคำพูดกูไว้นะสมสมมตินะ ถ้าถ้าถ้าเราเอาคำพวกมันมาเก็บไว้อะแต่ถ้ามันด่าเราแค่ในเนี้ยเราอย่าไม่ไม่ต้องสนใจสุดท้ายแล้วสมมติถ้าเราเอาตรงเนี้ยมาแค้นอะคนอื่นก็ไม่กล้าด่าเราเดี๋ยวมันจะไม่สนุกถูกต้องไหมล่ะ
จริงจริงครับ
จริงครับจริงครับ
จริงครับจริงครับ
นะครับ
จริงจ้า
มันมันต้องจริง ๆ ครับมันต้องด่ามันถึงจะมีไฟครับ
ใช่
จ้าเต้า
ถูกต้องถูกต้อง
พอแล้ว
อันนู้
ตอนตอนแบบตอนแบบผมเล่นกับซาเวทพอมันด่าปุ๊บโหแบบ
สนุกเลยปะ
ทั้งวัน
ไปลุกอะ
ไปลุก
ไป
เลย
ไปลุกจริง
ไป
ไปลุกไปลุกจริง
เขาบอกเงี้ยแบบอยากกระทืบมันทั้งวันทุกวันน่ะตามหาอะไรมันน่ะ
พอโดนกระทืบโดนบัฟรอบนั้นเสร็จฟื้นมาขึ้นรถได้เข้าวอ
แจ็ค
ตีสวัสดีครับ
ครับลุง
ไอเนี่ยข้อเสนอมันให้มาเอ่อก็รอบหน้ามันจะจัดให้เต็มอัลบั้มรอบ้านมีเลเวลสอง
เกินสามสิบห้าใบ
เผื่อมึง เผื่อมึงไปลองคุยกับมันดูดิมันมาขอจบนี่ไง กูจะไปรอบ บี บี ซี ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
เนี่ยไอโอโม่เนี่ยเอ้ยมึงมาคุยกับไอ้แจ็คต่อดิ
มามามา
ครับตั้งเหลือหกพันแล้วครับ
เราก็ครบแล้ว
เนี่ยลองเนี่ยข้อเสนอมึงมึงข้อเสนอข้อสองมึงพูดไปให้แจ็คฟังหน่อยไป
อะไรนะมึงก็บอกลุงดีของไม่มี
ก็ถ้าถ้ามีบ้านเวลสองแล้วมีรั้วแล้วครับ ก็ เจ เค ก็มามายื่
นะ ของไม่มีกันเลย
ได้ตลอดเลย
ครับมีถุงยางชีพไหมครับ
ของไม่มีนะครับ
มากกว่าสามสิบห้าใบ
มีถุงยางชีพไหมครับ
ตั้งเหลือหกพันแล้วครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือข้อแรกเหรอ
เอ่อกล่องจูนสองกล่องครับ
สองกล่อง
ไม่ใช่พี่ไอ้ข้อแรกไอ้สามร้อยโลพี่
ข้อแรกสามร้อยโล
สามร้อยโลเราตัดไปแล้วไงลุง
คือไม่ได้
ไม่เข้าใจก็ข้อแรกที่มึงเสนอมาสามร้อยโลไงโง่ อันนี้ข้อสองก็คือกล่องจูนด้วย แล้วก็ที่มึงบอกจะเล่นมันๆด้วยเนี่ยข้อสอง
เอาเอางั้นเลยครับ
ก็ใช่ไงสัตว์
ได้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 ครับ
ที่นี่มึน
เพิ่มกล่องจูนขึ้นไป
ไอ้โดนอุ้ม
เวลาขายยาวเว้ย
เสาร์อาทิตย์
ผู้ป่วย
กับอังกอร์
อุ้ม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 ศพอุ้มอุ้มอุ้มศพเต็มอ่ะ
อังกอร์รอบหน้าขั้นต่ำห้าสิบนะ
ได้ครับได้
เออ
แต่แต่ขอมีมีบ้านเวลสองกับรั้วก่อนได้ไหมครับมันเล่นยาก
กูไม่ได้ฟังมั้งที่กูพูดออกไปเนี่ย
แล้วก็แล้วก็ที่พี่เย็นยังไม่ได้พูดคือไอขอแบบสะกิดมาก่อนได้ไหมแบบผมพร้อมหรือเปล่าผมอยากเล่นแบบเต็มที่อ่ะแบบมาสะกิดก่อนอ่ะ อยากเอาแบบ
ไม่มีการพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเว้ยเฮีย
ให้ดูดูช่วย
อยากอยากเล่นแบบเต็มที่
เดินมา
กูรู้อยู่แล้วว่ากูจะไปช่วงไหนอ่ะ
เอามีดจิ้มอ่ะเอ้ยพร้อมยัง
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับแบบเออว่าเอ้ยกูกูจะเล่นมึงไงนะมึงพร้อมป่ะอะไรเงี้ย
ให้กูไปเข้า
เล่นมากไอ้สัตว์
เหรอ
ไม่ไม่ใช่
กูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูไปดูตู้บ้านมึง
เดี๋ยวผมมา
ได้ครับได้ไปเลยครับ
เออ
ที่บอกให้ไปแล้วดูทรงไม่น่ามีเหี้ยอะไรทั้งนั้น
เออ
ไม่น่ามีเหี้ยอะไรตู้หรอก
อะไรอะพี่ไม่มีแล้ว
คอมมีอะไรบ้างคอมตอนนั้นตู้เอง
เอาโล่เหมือนกันเฮ้ยพี่คอมของเยอะ
อ่ะ
คอม
แล้วอะไรต่อ
ไม่เหลือ
แล้วสามร้อยสามร้อยโลประมูลคันหนึ่งข้อแรก
มึงมึงมึงไปตายไปไอสัตว์สามร้อยโลควยอะไรปัญญาอ่อนไปเนี่ย
ถ้าเรามีสี่ร้อยโลเนี่ยเราจะเอาสามร้อยโลไปทำแล้ววะ
สามร้อยโลที่ใช้อุ้มอะนะ
พี่เป๊พี่เป๊
บ้านอ่ะ
เดี๋ยวไปปิดบ้าน
ไม่ไม่มันมัน
เป๊มานี่หน่อยพี่เป๊ เราไม่อยู่บ้านมานี่หน่อยพี่มานี่
ไม่มี
เออตามนั้นไม่กูไม่เซ็นสัญญาให้แล้วนะนะ
สัญญาใจ
ถ้ามึงมีสัญญากลัวมึงสุด max limit เลย
ไม่ฟังหูดับด้วย
กูตีมึงทันทีเลย auto เลยกูไม่กูไม่เข้า ที ซี ด้วยกูจะกระทืบมึงจนกว่ามึงจะแบบมึงจะหายไปจากที่เนี้ยเห็นปะ
จากนั้นถ้ามึงสัญญาไว้
ถ้ามึงผิดสัญญากูนะในกรณีนี้นะ
ชอบ
เห็นปะ
ได้ครับได้ได้ได้
เออถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่ทำอะไรผิดมึงไม่ต้องกลัวเพราะกูจะกระทืบมึงหายไปจากที่เนี้ยแค่นั้นเองเดี๋ยวว่าคุยกันรู้เรื่องกันนะอันนี้
รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวไอ้กล่องจูนที่คุยไว้เท่าไหร่นะลุงเขาให้เวลาเดือนสองเดือนใช่ไหม
ประมาณสองเดือนนะครับกล่องจูน
ไปไปมึงไปหาอะไรทำไปจบแค่นั้นเอง ว่าพี่โซโล
มันเหลือมันเหลือสองเคสเนี่ยครับ
ให้ไปถอนคำพูดเลยพี่สองเคสที่อะไรมึงก็บอกกับดีซีว่ากูจบกับมึงแล้วแค่นั้นเองมึงจะให้กูรีเมคเลยมึงให้มันโทรมา
ได้ได้ได้
เออเออ
ผมไปบอกทีซีให้
เออเออ
รถรถเต็มพี่เย็น
มีเปย์ปะ มึงเย็นมึงมาเป็นเปมึงกลับเป็นเป
ผมขอให้น้องพี่โชคดีหลังจากนี้นะครับพี่ขอให้วงวัฏจักรของชีวิตไปได้สวย
เออ
แล้วก็ขอให้มีความสุข
มันไม่อยู่ไอ้แจ็คมันไม่อยู่
ไม่ผมบอกพี่ไงน้องพี่ไง
พี่ระวังนะพี่ระวังรถรถชนนะผมเบิก
ไม่ถ้ามึงบอกอย่างนั้นมึงจุดธูปบอกดีกว่า
เออ
มันตายไป
ตายแล้ว
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ไหวจริงว่ะแจ็คเลย
ใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตายเลย
มึงเก็บตัวท็อปหมดเลย
ตัวตัว
เอาตัวน้อง
หมด
รอบสังหาร
ไอ้เหี้ยนี่มันวาง
เก็บตัวท็อป
ไอ้เหี้ยนี่มันวางแผนรอบฆ่าด้วยว่ะไอ้เหี้ยดูดิมันมันเน้นมันเน้นเลยอ่ะมันเอาคนไหนบ้างอ่ะ
โอ้คาร์บอมไว้เหรอมึงจะ
แม่งเอาหมดเลยสามทหารเสือเลยอ่ะ
มึงจะเบิกทำเฮียอะไรตอนนี้นะไอ้เหี้ยขยัน
อาโน
ความขยันควาย
อาโน
ตัดจะโชว์ความขยันให้คนอื่นเห็นเนาะ
เฮ้ยอาโนรู้ไหมว่าตอนเบิกมันจะ
เฮ้ยอาโนนายทำแบบ
ว่าบ้านเรามีระเบิดในตัวเนี้ย
นี้ทำไม โคตรแม่
หน้าบ้านนี่ตายหมดเลยเนี่ย
โอ้โหพี่สมพี่วันนั้นตำรวจตีบ้านมันยิงปั๊มใส่ผมมาพี่พี่ว่าไงอะมันไม่ให้ผมเล่นอ่ะ
เป็นอะไรกันอ่ะ
เพื่ออะไรเนี่ยมึงจะเปิดเพื่อตอนนี้เนี่ย
โชว์น้อยว่าขยันนะครับพี่สี่ห้าสามครับ
โอเค
ต้องขยันตอนนี้น้อง
เอามาทำไมอ่ะ
โอเค
แต่
ไม่ต้องขยันตอนนี้แต่มีต่อ
กินได้
มาเราเดี๋ยวเอ้ยเราเรามีเรื่องอะไรกับอะไรแล้วไอ้นี่มาทำไมน่ะ